ไปก็เป็นอุบายธรรมะเกี่ยวกันกับการอบรมจิตใจโดยตรงธรรมะอันนี้ย่อมเหมาะสมกับบุคคลทั่วไปทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ทั้งผู้ครองเรือนและไม่ครองเรือนเพราะว่า พระธรรมนี่เป็นของกลางอุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำสาธารณะคนประเภทใดก็มีสิทธิ์ที่จะไปตักมาดื่มมาอาบได้ตามความต้องการดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่าคนสามบ้าน ดื่มน้ำบ่เดียวเที่ยวเดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกันอันนี้เป็นปิิสนาที่ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายท่านผูกไว้เพื่อให้ผู้ฟังทั้งหลายเอามาคิดมากลองออการคิดปิิศนาเหล่านี้ มันก็ไม่นอกเหนือไปจากตัวบุคคลแต่ละคนคนสามบ้านนั้นได้แก่บุคคลที่ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในภพทั้งสามนี้กามาภพหนึ่งรูปภปพหนึ่งอรูปภปพหนึ่งนี่ในปิตสนานั้นท่านถือว่าเป็นบ้าน คือเป็นที่อยู่เป็นที่เกิดของสัตว์โลกทั้งหลายพบทั้งสามเนี่ยบัดน,นี้ผู้มีปัญญาทั้งหลายนั่นก็ได้พากันเห็นแจ้งในคุณพระรัตนไกลแก้วสามประการว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนของตนใครจะอยู่ในโลกไหนก็กราบก็ไหว้ ก็นอบน้อมต่อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณพระัตนไกลนี้จึงอุปมาเหมือนอย่างบ่อน้ำสาธารณะแม่บ่อเดียวคนเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไปตักเอามาดื่มมาอาบได้อันนี้เหมือนกันคุณพระัตนไกลนี่นะไม่ว่าแต่มนุษย์ แม่เทวดาอินพร้อมก็นิยมนับถือใครอยู่ที่ไหนนับถือกราบไหว้บูชาย่อมพระคุณนี่ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจของคุณนั้นในที่นั้น,น,นไม่ใช่ว่าคุณพระรัตนากรัยนั้นจะมีอยู่แต่ในวัดหรืออยู่แต่ในพระประธานเท่านั้นไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ที่ใจของคนเราต่างหากเมื่อใจเราเชื่อเราเลื่อมใสแล้วอย่างนี้นะน้อมะระลึกนึกถึงพระคุณความดีของพระองค์มาเป็นอารมณ์อย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาในใจนั่นแหละพระคุณของพระพุทธเจ้าก็บังเกิดขึ้นเช่นอย่านึกว่าอันพระพุทธเจ้านี้มีจริงได้แก่บุคคลผู้ ภาคเพียรพยายามละความชั่วทำความดีมาในสงสารจนว่าทำความดีนั้นเต็มบริบูรณ์จนวันละความชั่วนั้นได้หมดท่านก็ได้ตัดสู้สัมมาสัมโพธิญาณได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้ตัดสู้ชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนทั้งนี้ก็เพราะว่า พระองค์สร้างบุญบาร,รมีมามากกว่ามนุษย์อเทวดาทั้งหลายดังนั้นใครจะเป็นอาจารย์สอนพระองค์ไม่ได้เลยเพราะไม่มีบุญเท่าเทีเทยมกับพระองค์มันถ้าเป็นกฎธรรมดาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาท่านผู้ที่จะเป็นพระศาสดาเอกในโลกก็ต้องสร้างบุญกุศลมากกว่าคนธรรมดาสามัญ ดังนั้นแหละจึงไม่มีใครที่จะไปแนะนำสั่งสอนพระองค์ในทางทางพระนิพพานได้เลยพระองค์ต้องอาศัยกำลังสติปัญญาความภาคเพียรของพระองค์เองค้นหาทางพระนิพพานในที่สุดก็พบเข้าให้ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี้ว่ามีจริงอย่างนี้นะใครจะไม่เลื่อมใสไม่มีแล้วนี่ ก็ต้องเลื่อมใสและเพราะว่าท่านผู้วิเศษผู้ตัดกิเลสขาดจากสันดานอย่างนี้นะไม่ค่อยมีแหละเรียกว่าตัดกิเลสขาดจากสันดานก่อนคพอื่นทั้งหมดนี่นะนอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรจจาไม่มีเลยคนไม่มีบุญมากนะเรียกว่าไม่ได้เป็นโจกของมนุษย์เทวดาทั้งหลายพูดง่าย คนมีบุญน้อยก็ต้องคอยตามหลังท่านผู้มีบุญมากเมื่อพระองค์เจ้าตัดสรู้แล้วอย่างนั้นสเสด็จไปที่ไหนคนมีศรัทธาเลื่อมใสเข้าไปเฝ้าก็ทรงแสดงธรรมให้ฟังผู้มีบุญวาสนาได้สั่งสมโอโรมาาต่ก่อนเมื่อได้ฟังทรรมคำสอนของพระองค์แล้วก็รู้แจ้งว่าบุญคุณโทษได้เลย รู้แจ้งเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่แหละก่อนอื่นน่ะไม่ใช่รู้อย่างอื่นนะเมื่อรู้แจ้งว่าเออบาปนี่มีจริงและบาปนี่อํานวยผลให้เป็นทุกข์จริงอย่างนี้มันก็กําหนดใจละเดี๋ยวนั้นแหละไม่ใช่ว่าจะไปคอยว่าเวลาวันต่อไปถึงจะละไม่ใช่ธรรมดาผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในใจละ่ะเมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบาป มันก็กำหนดละในเดียวนั้นเลยเมื่อรู้ว่าสิ่งนี้เป็นบุญมันก็กำหนดรู้ทำความพอใจในบุญนั้นทันทีนี่เมื่อเมื่อทำความพอใจในบุญนั้นจิตใจก็สงบเยือกเย็นเบิกบานก็รู้แจ้งว่ารสชาติของบุญนี่เป็นอย่างนี้หนอผู้ใดเห็นรสชาติของบุญอย่างนั้นแล้วก็ไม่เบื่อบุญเลยแบบนี้ ทำความพอใจในบุญตลอดเวลาไปนี่จึงเรียกว่าผู้รู้แจ้งในบุญนะ,ะเพราะว่าบุญนี่ไม่ใช่มีรูปร่างอะไรอ่ะไม่ได้มีสีสันวันณนะอะไรเลยนะนี่มันเป็นธรรมารมที่เกิดขึ้นในดวงจิตของบุคคลพูดน้อมเอาความดีเข้ามาสั่งสมไว้นะอืะนี่แหละ แล้วธรรมารมอันเป็นฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็มาชโลมจิตของผู้นั้นให้ยินสบายสงบอย่างนี้แหละเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมจะไม่รู้แจ้งในบุญละ่ะบุญนั่นแหละบอกชี้บอกเลยว่าบุญเป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่ว่าใครมาชี้บอกบุญเองบุญเกิดขึ้นแล้วบุญชี้บอกเองคุณก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสได้ว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่างอย่างนี้นะหนึ่งบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อนสองกตัญญูกะตะเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนนี่บุคคลสองจำพวกเนี่ยหาได้ยากในโลกพระศาสดาทรงตรัสไว้ ใครละบุคคลผู้มีอุปการะก่อนนก็มารดาบิดาเลยก็มารดาบิดาก็มีคู่เดียวเท่านั้นแล้วท่านเราทั้งสองนั่นน่ะ ท่านก็เพียบพร้อมไปด้วยพรมวิหารสี่มีพ,มพรมวิหารธรรมนั้นเป็นกำลังใจให้เลี้ยงลูกที่คลอดออกมาจากปกของตัวเองให้เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาได้ถ้ามารดาหรือพิดานั้นไม่มีคุณธรรมสี่อย่างนี้อยู่ในใจเราเลี้ยงลูกไม่เจริญไม่เติบโตได้เลย ถ้าว่าผู้เป็นโลกทั้งหลายเนะี่ยมาคิดเห็นคุณูปการะของมารดาบิดาอย่างนี้ก็ย่อมรู้แจ้งขึ้นมาอ๋อคุณได้มีจริงหนอถ้าหาว่ามารดาบิดาไม่มีเมตตาอินดูสงสารเรานะั้นเราตายแล้วแต่น่อยๆนยนูย่นนี่ผู้นั้นก็จะเห็นคุณของมารดาบิดาเหลือล้นพ้นประมาณเลยทีเดียวเมื่อเห็นคุณอย่างนั้นแจม่มแจ้งแล้ว มันก็ต้องคิดตอบแทนนี่นี่แต่แล้วคนที่จะมองเห็นคุณของผู้มีอุปการะแกตตนนี่นะมันยากแสนยากจึงพระองค์เจ้าจึงตัดว่าบุกเป็นบุคคลที่หาได้ยากนั่นแหละย,ยกตัวอย่างเช่นพระเทวทัตเนี่ยเอาชวนกันออกบวชไปขอบวชกับพระศา,ษา,ษาสดานี่พระองค์บวชให้แล้ว พอมาทำความดีภาวนาเข้าไปได้บรรลุโลกียาณิท่านั้นแหละคิดแข่งอนุภาพกับภาษาสดาเลยคิดจะล้มล้างภาษาสดาลงและยกตัวเองเป็นภาษาสดาแทนนั่นน่ะคนอากตันยูไม่รู้จักคุณของภาษาสดาเลยในที่สุดแผ่นดินก็สูบเอาไปไหมในอเวจี v G. ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น เช่นอย่างว่าพ่อแม่ได้ให้ลูกเกิดขึ้นมาแล้วเลี้ยงดูจนเจริญวัยใหญ่โตมาแล้วไปเที่ยวหาเงินหาทองร่ำรวยขึ้นมาแล้วลืมพ่อลืมแม่อย่างนี้ก็มีไม่เหลียวแลวไม่อ,อื้อเฟือเกื้อกูลต่อพ่อต่อแม่อย่างนี้ก็มีนี่แหละเพราะมันมันเห่อไปในลาบในยศ มันเพลินไปในสังคมต่างๆจนเป็นเหตุให้ลืมผู้มีอุปการะคุณแก่ตนนะอย่างนี้มีอยู่ทั้มไปในโลกนี้นะไม่ถึงขนาดนั้น <c oughs> ไอพ่อแม่นันสำหรับชาวพุทธนะเมื่อลูกของตนเกิดมาเป็นผู้ชายนั้นดีอกดีใจมากเออ มันจะ,จะ,จะเจริญไว้ใหญ่โตมาจะได้บวชได้เรียนในพระศาสนาะจะได้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ะจะได้ช่วยแนะนำนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแนะนำสั่งสอนมารดาบิดาบอกทางสวรรค์ทางพระนิพพานให้นี่บรรดาผู้ชาวพุทธนะย่อมมีความคิดนึกกันอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงชอบใจอยากจะได้ลูกผู้ชายเป็นคนหัวปีเลยอ่ะบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกจเจริญวัยใหญ่โตมาพอบวชเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะต้องพยายามพูดชักจูงใจให้ลูกนั้นมีศรัทธาบวชในพุทธศาสนาลองคิดดูมารดาบิด,ดาเหวังดีต่อลูกแต่ว่าฝ่ายลูกแล้ว เมื่ออด้นทนไม่ไหวมารดาบิดารบเล่าหลายก็เอามาบวชใครถามว่าเออไปบวชไปทำไมอ่ะอ้าวบวชให้พ่อให้แม่หรอกเอไม่ใช่ว่าบวชให้ตัวเองเนะอะเป็นอย่างนั้นผู้ดใดคิดว่าบวชให้พ่อให้แม่เท่านั้นแล้วบวชเข้ามาแล้วก็ไม่ทำความดีอะไรอ่ะ,อะ,อะไม่ได้ฝึกตนแล้ววัเนี่ย มีแต่หาทางเพิดเพลินสนุกสนานไปกับหมู่กับเพื่อนไปขอให้แล้ววันแล้วคืนไปพอถึงเวลาศึกก็ศึกออกไปอย่างนี้เนะนี่แต่ว่าบวชเพียงแค่ให้พ่อให้แม่ไม่ได้บวชให้ตนเลยไม่คิดว่าบวชมาเพื่อฝึกตนให้เป็นคนดีว่าว่าอย่างว่าละอาศวะกิเลสไม่หมดไม่สิ้นก็ช่า,ชาง แ็จะฝึกตนให้เป็นคนดีอย่าให้หันเหไปทำความชั่วอย่างนี้แล้วก็ยังนับว่าพอใช้ได้เพราะว่าคนเราเนะ่ะเราจะไปเกณฑ์กันให้บวชเข้ามาแล้วให้เป็นอรหันต์กันทั้งหมดนะ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ได้แต่ว่าข้อสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องยึดธรรมยึดวินัยเนี่ยเป็น เครื่องประดับกายวาจาจิตของตนไปไม่ยอมล่วงทำรรล่วงวินัยแม้ว่าผู้เป็นครืงหัดครองเรือนก็เหมือนกันเมื่อรู้ว่าตนมีบุญบาร,รมีอินทรียังอ่อนอยู่อย่างนี้นะเอา้าทำอย่างไรล่ะบุญบาร,รมีอินทรีย์มันถึงจะแก่กล้าได้มันก็ต้องดำริอันบุญบาร,รมีมันจะแก่กล้าได ก็เพราะเราปฏิบัติตามแนวทางที่พระศาสดาทรงแนะนำสั่งสอนไว้ไม่เกียจคร้านไม่ท้อถอยจิตใจที่มันไม่อยากจะสำรวมในศินอย่างนี้นะก็พยายามสำรวมในศินให้ได้อย่างนี้แหละก็สอนจิตใจตัวเองให้มีความละอายต่อบาปต่อโทษที่พระศาสดาทรงบัญบญัติห้ามไว้ว่า ทำอย่างนั้นผิดเป็นโทษเนี่ยต้องเป็นแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องสอนใจตัวเองให้เชื่อแต่คนส่วนมากไม่ค่อยจะเชื่อนะเพราะอ,องค์ทรงวันญ,ญาธรรมยกตัวอย่างเช่นคารึงหัดบางพวกบางคนนะ่ะดื่มเหล้าเมาสุรานี่เป็นโทษเป็นบาปอย่างนี้นะไม่แล้วไม่เชื่อเลยดื่มกันหัวราน้ำไปเลยอย่างนี้นะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้ก็เป็นบาปอย่างนี้ไม่ไม่ใส่ใจหรอกฆ่ามันจะบรรไปเลยแล้วอย่างนี้นะมันจะไม่ให้มันไปเสวยผลของบาปกรรมทนทุกทรมานอยู่ในนรกอบายภูมิมันจะไหวหรือเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้แล้วนี่ตนไม่ทําตามเลยไม่เชื่อพระพญญาศัลู้ของพระองค์เลยอย่างนี้นะนี่แหละเพราะฉะนั้นเราผู้ที่เป็นนักบวชก,ก็เหมือนกันเนี่ย มันต้องสำรวมในศินให้บริสุทธิ์เป็นคฤรัสหัสก็เหมือนกันนะถ้าหากว่าเชื่อมั่นว่านรกมีจริงอย่างที่พรนะ,นะะเ,รพเจ้าทรงแสดงไว้นั่นเกลียดต่อความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นจริงๆแล้วมันก็มั่นในีินแนะ่อรักษาศินให้มัน่นสมบัติภายนอกนั้นหามันไปโดยทางสุจริต ได้เท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคใช้สอไปเท่านั้นแต่ขอให้มีศีลบริสุทธิ์ก็แล้วกันเพราะว่าคนที่ร่ลำรวยด้วยทุจริตด้วยการทำบาปหมู่นั้นเขาก็ตายเหมือนกันสมบัติทั้งหลายที่เขากอบโกยมาด้วยการทุจริตนั้นเขาก็เอาไปติดตัวไปไม่ได้เลยก็กลายเป็นของคนอื่นไปแล้วตนเองก็ทำบาปกรรมแล้วก็ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้น นี่ถ้าหาว่าใครคิดได้อย่างนี้มันมันก็เว้นเลยเว้นจากบาปกรรมนั่นแหละแต่นี่ส่วนมากมันมันไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกคนนะถ้าหาว่าคิดอย่างนี้ผู้ใดคิดอย่างนี้ผู้นั้นก็เว้นบาปได้จะอยู่ครองเรือนก็าตามจะเป็นนักบวชกว็ช่างมันก็ต้องเว้นบาปได้เลยเพราะว่า มันก็มามองเห็นบาปในปัจจุบันนี้ก่อนนะไอสาเหตุที่คนเรามันจะกลัวบาปในอนาคตได้นะยกตัวอย่างเช่นบาปในปัจจุบันนะคนใดยึดมั่นถือมาในความโกรธไว้ในใจอย่างนี้นะอา้าวถ้าใครมากระทบกระทั่งเขาหน่อยหนึ่งก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกับะทะเละวิวาดกันอถ้าดีไม่ดีก็เกิดประหัดประหารกันเข้า อาผิดกฎหมายเพเจ้าหน้าที่เขาจับไปฟ้องร้องก็ติดคุกติดตารางไปอย่างนี้นรกในเมืองมนุษย์เห็นได้ชัดๆเลยอย่างนี้ถ้านารกในมนุษย์มีอย่างนี้นรกในโลกหน้าจะไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไปไม่ได้นี่มันต้องมีถ้าโลกนี้มีทุกโลกหน้าก็ต้องมีทุกนโลกนี้มีความสุขโลกหน้านั่นความสุขก็มี ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็ยอมเป็นผู้สำรวมในศีลในวินัยด้วยดีนี่มันต้องคิดอย่างนี้มันต้องมีต้องปรับปรุงความคิดความเห็นนี้นะให้มันถูกล่องถูกรอยซะก่อนมันก็ยิง่งมันจึงได้ยินดีปฏิบัติตามคําสอนของพระเถรเจ้าได้ถ้าใครปรับปรุงความคิดเห็นอย่างว่าเนี่ยให้เข้าสู่ร่องรอยแห่งคําสอนของพระเจ้าไม่ได้แล้ว ย่อมปฏิบัติตามไม่ได้เลยละบาปก็ไม่ได้ทำบุญก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นศิลเนี่ยพระพุทธเจ้ายังตรัสว่าเป็นเป็นรากแก้วของศาสนานี่ศาสนาของพระองค์จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ไปถึงไหนเนี่ยก็มันอยู่ที่ศิลถ้าคนรักษาสินคนมีศิลอยู่ตราบใดแล้วศาสนาของพระองค์ ก็ตั้งอยู่ตราบนั้นเลยเป็นอย่างนี <c oughs> <c oughs> ้เพราะฉะนั้นแหละพุทธบริษัททั้งหลายนะ่ะควรพากันพิจารณาดูตามธรรมะที่แนะนำมาเนี่ยให้มันเห็นแจ้งด้วยตนเองถ้าไม่เห็นแจ้งด้วยตนเองมันก็ไม่ยินดีที่จะปฏิบัติตามหรอกเพราะว่าไม่มีใครบังคับให้ใครละบาปบำเพ็ญบุญได้ ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพในอันที่จะละทั่วทำดีได้ด้วยตนเองเนีสำหรับคนมีปัญญาแล้วไม่มีปัญหาคนมีปัญญาแล้วมันมองเห็นได้เลยมันก็มายากกับคนที่ปัญญายังอ่อนอยู่นี่แหละเราจึงต้องได้พูดกันหลายเรื่องหลายรถจึงได้หาอุบายชักจูงโน้มน้าวจิตใจให้เกิดความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า คือให้นิยมรักษาศีลเป็นพื้นฐานแห่งบุญกุศลทั้งหลายผู้ดใดรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้มันก็เหมือนอย่างอุปมาเหมือนอย่างบุคคลที่จะปลูกพืชพ,พันธัญญาหารต่างๆลงในพื้นดินแล้วก็ต้องไปปรับดินตแปลงนั้น,นให้มันสะอาดซะก่อนขุดถัวหลักหัวตอออกไปดายหญ้าออกไปพลวนดิน ให้เรียบราบแล้วอย่างเนี้ยมันก็จึงปลูกพืชต่างๆลงไปได้ถ้าว่ามันมีป่าหญ้ารกลุงรางนะใครจะไปปลูกพืชพันธุ์ลงได้ใครเขาไม่ทํากันเลยอันนี้ก็เหมือนกันแหลยบุคคลที่จะสั่งสมบุญกุศลให้เจริญขึ้นในจิตใจของตนได้นั้นก็ต้องเว้นู้ละความชั่วทางกายวาจานี่เสียก่อนแต่ว่าละความชั่วทางกายวาจาก็หมายความว่าละความชั่วทางใจด้วยนั่นแหละ เพราะว่าใจนั้นเป็นต้นเข้าเห่งความชั่วทั้งหลายเมื่อความชั่วมันระง,งับไปจากกิจใจใจก็เบิกบานผ่องใสเหมือนอย่างบุคคลปรับดินให้มันสะอาดนั่นเองแหละวันนี้เมื่อบุคคลให้ทานอะไรลงไปก็มีผลมากเหมือนอย่างดินที่ปรับดีแล้วปลูกพืชอะไรลงไปก็งามขึ้นมาอย่างนั้นเรื่อมันอะลองคิดดูให้ดี เป็นอย่างนี้แหละถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วผู้ใดไม่สนใจเรื่องศีลไม่ทําศีลให้บริสุทธิ์มีศรัทธาให้ทานไปมันก็ได้อยู่หรออนได้บุญนะแต่ว่าบุญของผู้นั้นนเป็นบุญเศร้าหมองอุปมาเหมือนอย่างเพชรนินจินดาของมีค่าตามธรรมดาแล้วมันมีมีรัศมีรังสีใสสะอาด ดีอยู่แล้วที่นี้ภาชนะนั่นสุก,กปรบกเอาของมีค่านั่นไปไว้ในภาชนะเช่นนั้นก็เลยพลอยให้ของมีค่านั้นมัวหมองไปตามกันอนันนี้อุปามานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ <c oughs> บุคคลมูทำบุญให้ทานได้บุญจริงแต่บาปก็ทำอย่างนี้นะบุญกับบาปปนกันเข้าไปอ่ะ มันก็เลยเศร้าหมองไปฮันี่บุญนั่นนะเมื่อบุญเศร้าหมองก็ทําใจให้เศร้าหมองขุนมัวไปจิตใจก็ไม่พองใสวันนี้เมื่อเวลาจะสิ้นชีพทําลายขันนี่เป็นของไม่แน่นอนเลยไม่ทราบจะลงนรกหรือจะขึ้นสวรรค์มันก็แล้วแต่กําลังของบาปและบุญนะเมื่อบุญมีกําลังมากเอาก็ขึ้นสวรรค์ไปก่อนหมดอายุ อยู่ในสวรรค์แล้วกลับมานรกอีกไปเสวยผลแห่งบาปนั้นต่อไปเพราะในตำราท่านกล่าวไว้ว่าเทวดาบางตนะหมดอายุสังขารในสวรรค์แล้วจุดติพอจุติจากสวรรค์ก็ลงนรกเลยทีเดียวไม่ได้ไปเกิดในที่อื่นทั้งนี้ก็เพราะว่าบาปก,กรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันคอยให้ผลอยู่ พอหมดบุญเท่านั้นบาปก็มีอำนาจฉุดคล้าลงนรกเลยออย่างนี้นะทีนี้้ะบางคนนะ่ะก็ไม่มีบาปเช่นนั้นติดตามตัวเมื่อหมดอายุสังขารในสวรรค์อย่างนั้นแล้วก็ย้อมกลับลงมาเกิดในโลกนี้อีกเกิดมาแล้วก็เกิดดีเกิดมาดีเพราะว่ามันมีความดีเป็นเป็นพืชมาแล้ว เป็นพื้นของกิตใจมาก็มาสร้างบุญกุศลสืบต่อ,อ,อมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหละศีลเนี่ยจึงชื่อว่าเป็นพื้นฐานแห่งสมาธิทําใจให้สงบระงับลงได้เพราะว่าเมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อเราน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็สงบได้ง่ายเพราะมันไม่มีบาปมารบก,กวนให้จิตฟุ้งซ่านนั่นคิดดูให้ดี บางคราวนะ่ะภาวนายไงก็มันสงบลงไม่ได้นะอย่าไปสงสัยอย่างอื่นเลยมันมีบาปมารกกวนอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องสะกดจิตลงไว้อย่าไปโทอถอยอการที่เราสะกดจิตไว้ไม่ไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านไปตามบาปประทำเหล่านั้นแสดงว่าเรากำหนดละมันเราไม่ไปตามมัน เมื่อเราสะกดจิตห้ามจิตได้บ่อยๆเข้าไปจิตมีกำลังกล้าขึ้นไปบาปก็ระงับไปเนี่ยวิธีละบาปแต่บุคคลส่วนมากพอจิตฟุ้งซ่านมาแล้วก็อ่อนใจเลยโอ้ยเรานี่ภาวนาไม่เป็นดอกบุญไม่มีแล้วก็หยุดเสียไม่ไม่ทำความเพียรไม่อดทนไม่สะกดจิตใจตัวเองให้ตั้งมั่นลงไปได้ นี่เพราะฉะนั้นจึงว่าขอเตือนไว้ในที่นี้เลยอย่าไปท้อถอยถ้าเราท้อถอยแล้วบาปมันก็จะไม่หนีจากกิจใจมันจะต้องตามให้ผลเป็นทุกข์ไปอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อใจสงบลงไปแล้วอันบาปนั้นมันก็ไม่ขาดหรอกมันแต่ว่ามันอ่อนกำลังลงมันไปสงบตัวอยู่เพราะอนุภาพแห่งสมาธิมันมีกำลังเหนือกลัว มันก็ไปสงบตัวอยู่อย่างนี้แหละทีนี้พอว่าสมาธินั้นถอนเอา้าบาปมันก็โผล่ขึ้นมาได้ตรงนี้แหละวันนี้เจริญปัญญาต่อวันนี้นะนั่นเพราะนั้นอย่าไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นบางคนว่าเมื่อสมาธิถอนออกมาแล้วไม่ไม่รู้ว่าจะพินาศยไงไงจิตก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิมเพะอาอา้าว ก็ของกิเลสมันยังมีอยู่นะมันเพียงจะไปสงบตัวอยู่ชั่วคราวชั่วที่จิตเป็นสมาธิเท่านั้นเองนี่เราต้องรู้เพราะฉะนั้นเมื่อสมาธิมันถอนออกออกมาอย่างนี้กิเลสมันโผล่มาอย่างเราก็กำหนดพิจรารณาละมันไปเรื่อยๆกำหนดพิจารณาว่ากิเลสมันก็เกิดจากความที่จิตหลงนี่เองนะ หลงสังขานหลงนามหลงรูปอันนี้แหละไม่ใช่อย่างอื่นใดเมื่อหลงนามหลงรูปอันนี้แนละ้วกิเลสมันก็เกิดขึ้นถ้ารู้แจ้งในนามในรูปนี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของศูนย์เปล่าจากสัตว์จากบุคคลจากดีจากชั่วดีก็ศูนย์ชั่วก็ศูนย์ถ้าว่าตรงๆแล้วนะศูนย์อย่างไรสูงศูนย์จากสัตว์จากบุคคล ในขั้นนี้เราต้องลบทั้งดีทั้งชั่วทิ้งหมดเลยวันนี้เมื่อลบดีกับชั่วทิ้งหมดจิตรวมลงวันนี้มันก็ถึงของจริงทำของจริงถึงความจริงแบบน,นี้นะนั่นแหละการที่จิตบุคคลจะถึงถึงความจริงได้มันต้องละทั้งบาปทั้งบุญลงไปก่อนดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุตติลงเพียงเท่านี้